สวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสยามเย็นนะครับ 4:20 น. FC ครับ FC ครับ มีสายข่าวรายงานมาว่าบ้านนะครับปลูกให้หมาอยู่หรือว่าอะไรยังไง FC ครับ หมาขี้เต็มบ้านเลย FC ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ FC ครับ บ้านทรายทองของสำลีนะครับ สรุปปลูกให้หมาอยู่หรือว่าอะไรครับ ย้ำนะครับ นิทานนะเรื่องสมมตินะครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกุ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจกันนะครับ FC ครับมีสายข่าวรายงานมาว่านะครับ นักข่าวภาคสนามเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนั้น บ้านทรายทอง ของสำลีนะครับ FC ครับปรากฏว่านะครับขี้หมาเต็มบ้านครับ ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นปลูกให้หมาอยู่ครับ FC ครับตอนคืนครับ ก็จะมีหมาขึ้นไปนอนนะครับ ก็จะมีหมานะครับขึ้นไปนอนที่บ้านทรายทองของสำลีนะครับ แล้วก็ขี้เยี่ยวอยู่ข้างบนนั้นเต็มไปหมดครับสกปรกมากไม่เอาสแลนกั้น ไม่เอาอะไรกั้นนะครับ หมาก็ขึ้นไปนอน สรุปบ้านหลังนี้ปลูกให้หมาอยู่หรือว่าปลูกให้ใครอยู่ครับ ให้คนอยู่ครับ แต่ทุกวันนี้หมาคลองครับ มีขี้มีเยี่ยวเต็มบนซาเต็มบนบ้านเลย ประตูก็ไม่ได้กั้นหมาจองห้องนะครับนะหมา3ตัว มีหมาด้วยกัน 2-3 ตัวครับ ได้เข้าไปจองห้องแล้วก็ได้เข้าไปอยู่อาศัยเป็นที่เรียบร้อยได้เก็บกระเป๋าขึ้นไปแล้วสิครับ ผมก็เลยเอ้ยทำไมมึงไม่เอาสแลนกั้นจริงไหมครับพี่ครับไม่เอาสแลนกั้นไม่เอาอะไรกั้นในเมื่อมึงยุติการสร้างไปนะครับหมดเงินหรือหมดอะไรไอ้ช่างวอมันก็ตกงานนะครับทำตาปริมปริมปิมปิมอยู่ พี่ครับเขาบอกเลยบ้านทำมาเพื่อคอนเทนต์เห็นไหมครับ บ้านทำเพื่อคอนเทนต์เห็นไหมครับก็ทำได้แค่นั้น FC ทุกท่าน ตอนนี้ครับ FC ครับโอ้โหนะครับบ้านสกปรกมากสกปรกมากๆเลยหมาขึ้นไปขี้ไปเยี่ยวไปนอนที่นั่นจองห้องแล้วครับมี2ห้องนอน หมาได้เข้าไปขี้ไปเยี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้เข้าไปจองห้องแล้วสรุปสร้างให้หมาอยู่ครับบ้านทรายทองหลังนี้นะครับแต่ตอนนี้ครับพี่ครับสายข่าวรายงานมาว่านะครับ ยังไม่มีโครงการที่จะไปต่อเพราะว่าหมดงบเพราะว่าขอ FC หลังบ้านไม่ได้ FC ไม่โอนตังให้ FC ไม่โอนตังให้ครับ แล้วก็ของก็ขายไม่ดี ไม่มีแม่ๆโอนตังให้เหมือนเมื่อก่อนทีละแสนทีละ50,000เอาไปซื้อหน้าต่าง เอาไปซื้อกระเบื้อง เอาไปเทปูนเอาไปซื้อชักโครกนะบางคนก็ให้ตังค์ซื้อทีวีแต่ตังค์ซื้อทีวีเอามาซื้อปูนหมดแล้วก็มี บางคนให้ตังค์ซื้อโซฟา ก็เงินค่าโซฟาก็มาทำบ้านหมดแล้ว นะครับไม่มีเงินแล้ว ผู้หญิงคนนี้แผนการฉลาดครับมีเงินนะครับผู้หญิงคนนี้มีเงินนะครับสำลีมีเงินนะครับแต่ไม่ดึงเงินตัวเองออกมาใช้ครับ ต้องขอทานหลังบ้านต้องขอเงินแบบนี้ตลอดเวลา อาศัยขายของ นะครับ การร้องเรียนป่าสงวนจนทำให้ สำลีต้องชนะในการก่อสร้าง ถ้าลองไม่ร้องเรียนป่าสงวนนะครับวันนี้บ้านเสร็จไปแล้ว มันต้องเตรียมเงินนะครับไปประกันตัว มันต้องเตรียมเงินเสียค่าปรับ มันต้องเตรียมเงินสู้คดีหลายคดีที่มันโดนอยู่ตอนนี้ บ้านเลยชะงักครับ โคตรสะใจเลย โคตรสะใจครับที่บ้านถูกชะงักไม่ยอมสร้างต่อ ผมโคตรสะใจเลยครับ เวรกรรมมีจริง นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับมีเงินเยอะแต่ไม่ยอมเอาเงินตัวเองออกมา ต้อง เอาบ้านมาทำคอนเทนต์และสดขายของเพื่อหากิน ไปวันๆ นะครับ FC ครับ วันนี้ บ้านทรายทองหลังนี้ จะกลายเป็นบ้านร้างในอนาคต จะมีหมาเข้าไปอยู่ จะมีผีสิงเข้าไปอยู่ งูเลี้ยงเขี้ยวขอก็จะเข้าไปอยู่ก็จะเป็นบ้านร้าง ที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะทำ ดึงเวลาเพื่อของเงิน FC นะครับ ตอนนี้แม่ๆหลายคนก็ถอยออกหมด นะครับแม่ๆหลายคนก็ถอยออกหมด เพราะว่า คือเขาไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วช่วยจนหมดแล้ว ถ้าช่วยคนอื่นแล้วตัวเองเดือดร้อนอย่าไปช่วยนะครับ ถ้าช่วยคนอื่นแล้วตัวเองเดือดร้อนอย่าไปช่วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทรายทองเป็นบ้านร้าง สร้างมา2 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลยครับ เพราะต้องหากินทางนี้ไปเรื่อย เอาของมาขายเพื่อเรียกยอดวิวน่าสงสาร ใครจะไปช่วยครับทุกคนครับ เพราะพฤติกรรมแบบนี้ใครจะไปช่วยครับ เขาช่วยจนเขาไม่ช่วยยังไงแล้ว ผมเชื่อครับว่าถ้าบ้านหลังนี้ถ้าพี่รอเรือยังอยู่ ผมเชื่อว่าพี่รอเรือช่วย จนเสร็จแหละ แต่มันเสือกเนรคุณเขาก่อน มันเสือกพูดจาเขาไม่ดีก่อน ก็เลยต้องโดนแบบนี้ ตอนนี้ครับ หมา <coughs> ได้เข้าไปยึดครอง ยึดห้อง ยึดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ณ บ้านทรายทองของอีสำลี นะครับ โครงการที่วาดฝันไว้ โครงการที่มโนไว้จะเป็นเรือนหอก็ต้องชะงักเพราะอกหักจากหนุ่มบ้านใต้ด้วย แล้วก็อกหักเรื่องความรักหลายๆอย่างด้วย แล้วก็โดนคดีป่าไม้ด้วย โดนคดีอื่นด้วย เลยต้องชะงักบ้านหลังนี้ นี่นะครับ บ้านที่มันได้มาโดยที่ไม่ใช่น้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ย มันเข้าไปอยู่ยังไงมันก็ไม่มีความสุขหรอกครับ ทุกคน ทุกวันนี้บ้านก็เป็นบ้านร้างครับ รอติดตามชมนะครับ นางจะหากินแบบนี้อยู่เรื่อยๆ โดยการที่เอาบ้าน มาหากิน นะครับ ไอ้ช่างวอก็ตกงาน ไม่มีโครงการที่จะทำในอนาคต เพราะเงินต้องชะงัก เพราะเงินที่แม่ๆให้มาก็ต้องเอาไปประกันตัว แต่เงินตัวเองมีเป็นหลักล้านไม่ฟักออกมาครับ ฉลาดไหมครับ ฉลาดไหมครับ ผมถามว่าฉลาดไหมครับ เงินตัวเองมีนะครับ แต่ไม่ฟักออกมา โปรดติดตามบ้านทรายทองหลังนี้จุดตอนจบ หมาจะอยู่หรือคนจะอยู่ครับ ติดตามตอนต่อไปกับนิทานเรื่องนี้ครับ